พัทลุงหลอนจริงครับทุกคน ทริปใต้ล่าสุดนี่เจอดีเข้าให้แล้ว ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แต่เจอเองกับตัวนี่สิ เรื่องมันเริ่มจากผมไปพักโรงแรมเก่าๆ แห่งหนึ่งในพัทลุง ด้วยความที่อยากประหยัดงบ ก็เลยเลือกห้องที่ราคาถูกที่สุด คืนแรกก็ไม่มีอะไร แต่พอคืนที่สองเท่านั้นแหละ ตอนตี 2 กว่าๆ ผมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู "หิว หิวจัง" ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันชัดมาก ชัดจนขนลุกซู่ ผมรีบลืมตา แต่ก็ไม่เห็นใคร พอจะข่มตาหลับ เสียงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม "มาเล่นด้วยกันไหม" ผมนี่ตัวแข็งทื่อ เหงื่อออกเต็มตัว เลยตัดสินใจเปิดไฟทันที ปรากฏว่าไม่มีอะไรจริงๆ แต่พอจะปิดไฟ เสียงกระซิบก็กลับมาอีก ผมเลยตัดสินใจเปิดไฟนอนทั้งคืน เช้ามาผมรีบเช็คเอาท์แทบไม่ทัน ถามพนักงานโรงแรมว่าห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่า เขาทำหน้าเจื่อนๆ แล้วบอกว่า ห้องนั้นเมื่อก่อนเคยมีคนเสียชีวิตครับ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าพักโรงแรมเก่าๆ คนเดียวอีกเลย เข็ดจริงๆ